โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน และนักเรียน 195 คน ปัจจุบันมีนางสาวปณิสราศรีบัวเทศ เป็นผู้อำนวยการ ในนามโรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ประจำปีการศึกษา 2563 ในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ ขออนุญาตนำเสนอข้อมูล การดำเนินงาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ตามองค์ประกอบของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ทั้ง 10 ประการ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 นโยบายของโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน หรือคณะทำงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน อย่างเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งประกอบไปด้วย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้แทนองค์กรในชุมชน และโรงเรียนมีนโยบายส่งเสริมสุขภาพที่ครอบคลุมทุกประเด็น ดังต่อไปนี้ 1. การส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพของนักเรียน 2. การเฝ้าระวังและแก้ปัญหาด้านสุขภาพ 3. การพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 4. การคุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน 5. การส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแก่นักเรียน บุคลากรของโรงเรียน และชุมชน โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง 6. การส่งเสริมสุขภาพจิต และเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง 7. การพัฒนาระบบการเรียนรู้ด้านสุขภาพ โดยมีผู้เรียนเป็นสำคัญ 8. การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน 9. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนาสุขภาพนักเรียน บุคลากรในโรงเรียนและชุมชน ทั้งนี้ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรม รองรับนโยบายส่งเสริมสุขภาพ นอกจากนี้ บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครองและนักเรียนยังทราบถึงนโยบายหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพอีกด้วย องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียน 1. การจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ มีการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพอย่างเป็นระบบครบทุกขั้นตอนดังต่อไปนี้ โรงเรียนมีการรวบรวม วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการโดยใช้กระบวนการกลุ่ม ซึ่งมีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาของโรงเรียน มีการระบุกิจกรรมและกำหนดเวลา มีการระบุถึงการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการระบุการใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ มีการระบุกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอน 2. การจัดองค์กร โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือมีคณะทำงานรับผิดชอบในแต่ละโครงการส่งเสริมสุขภาพ ประกอบด้วย ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข องค์กรในชุมชน 3. โรงเรียนมีผู้นำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพ หรือผู้นำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียน หรือแกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ โดยจัดเป็นชุมนุมหรือกลุ่มปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ 4. การนิเทศและติดตาม โรงเรียนมีการนิเทศและติดตามโดยระบบของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีสรุปผลการนิเทศ และมีการนำผลการนิเทศไปใช้พัฒนางาน 5. การประเมินผล โรงเรียนมีการประเมินโครงการส่งเสริมสุขภาพ รวมถึงการประเมินแกนนำนักเรียน และผู้นำด้านสุขภาพอีกด้วย องค์ประกอบที่ 3 โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน 1. โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือได้มีโครงการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน และยังได้รับรางวัลดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการนำเสนอผลงานการขับเคลื่อนโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติระดับภูมิภาค และในปีถัดมาโรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือได้รับรางวัลชนะเลิศในการนำเสนอผลงานการขับเคลื่อนโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติระดับจังหวัดในปีพุทธศักราช 2562 และนอกจากนี้โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือยังได้รับรางวัลโรงเรียนสุขบัญญัติระดับ 5 ดาวอีกด้วย 2. ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการอย่างเป็นระบบ 3. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการร่วมโครงการระหว่างโรงเรียนและชุมชน 4. ประชาชนทุกคนมีความพึงพอใจต่อโครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน องค์ประกอบที่ 4 การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ 1. โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือมีการจัดสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่ดี 2. โรงเรียนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุจากสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนจนไม่สามารถเรียนได้ตั้งแต่ปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน 3. โรงเรียนไม่มีลูกน้ำยุงลายและภาชนะเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย 4. นักเรียนในโรงเรียนมีความพึงพอใจต่อบรรยากาศภายในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 5 บริการอนามัยในโรงเรียน การบริการอนามัยในโรงเรียนของโรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ 1. การตรวจสุขภาพนักเรียน นักเรียนทุกชั้นได้รับการตรวจสุขภาพโดยบุคลากรสาธารณสุขอย่างน้อยปีละ1ครั้ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ขึ้นไป ตรวจสุขภาพด้วยตัวเองภาคเรียนละ1ครั้ง 2. การเฝ้าระวังสุขภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับการทดสอบสายตา และได้รับการทดสอบการได้ยิน ปีละ1ครั้ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดเยอรมันและโรคคอพอก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยัก 3. การจัดบริการรักษาพยาบาลเบื้องต้น นักเรียนที่มีปัญหาด้านสุขภาพแบบเบื้องต้น สามารถรับการรักษาได้ที่ห้องพยาบาลของโรงเรียน ส่วนนักเรียนที่เจ็บป่วยเกินขอบเขตของการบริการของห้องพยาบาล เช่น ภาวะโลหิตจาง เป็นต้น ให้ส่งต่อเพื่อรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางต่อไป องค์ประกอบที่ 6 สุขศึกษาในโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือได้จัดการฝึกทักษะในเรื่องต่อไปนี้ให้กับนักเรียนทุกคน 1. การรักษาความสะอาดของร่างกาย 2. การล้างมืออย่างถูกสุขลักษณะ 3. การเลือกอาหารที่มีประโยชน์ 4. การไม่รับประทานอาหารที่มีสารอันตราย 5. การหลีกเลี่ยงสารเสพติดทุกชนิด 6. การป้องกันอุบัติเหตุและอุบัติภัย 7. การหลีกเลี่ยงการพนันและการเที่ยวกลางคืน 8. การจัดการกับอารมณ์ของตนเอง และ 9. ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตและการถูกล่วงละเมิดทางเพศ อีกทั้งทางโรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพในโรงเรียนให้แก่นักเรียนผ่านการจัดป้ายนิเทศ องค์ประกอบที่ 7 โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์อายุอยู่ในเกณฑ์ที่ดี 2. นักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการดื่มนมทุกวัน ยกเว้นนักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกิน 3. นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันอย่างหลากหลายและครบ 5 หมู่ทุกวัน 4. นักเรียนทุกคนมีความรู้ความสามารถในการเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่า มีโภชนาการและมีความปลอดภัย 5. โรงเรียนหลีกเลี่ยงการจำหน่ายอาหารที่มีผลเสียต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นทอฟฟี่ ขนมกรุบกรอบ และน้ำอัดลม 6. โรงอาหารของโรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ มีมาตรฐานสุขาภิบาลโรงอาหารของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 8 การออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ 1. โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือ มีสถานที่และอุปกรณ์การออกกำลังกายที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน 2. โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายสำหรับนักเรียนและคนในชุมชน 3. โรงเรียนมีชุมนุมและกลุ่มการจัดกิจกรรมการออกกำลังกาย 4. นักเรียนได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายอย่างน้อยปีละ1ครั้งตามเกณฑ์การทดสอบที่ได้รับการยอมรับ 5. นักเรียนมีสมรรถภาพทางร่างกายผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 6. สำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ทางโรงเรียนได้ให้คำปรึกษาและคอยติดตามความก้าวหน้าเสมอ องค์ประกอบที่ 9 การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือให้คุณครูประจำชั้นทุกชั้นได้มีการคัดกรองนักเรียนที่มีปัญหา เมื่อพบเจอนักเรียนที่มีปัญหา ให้คุณครูคอยเฝ้าระวังและคอยแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปก่อน แต่หากนักเรียนกลุ่มนั้นยังคงแสดงพฤติกรรมที่เกินกว่าความสามารถของทางโรงเรียน ทางโรงเรียนจึงทำการส่งต่อต่อไป และเมื่อส่งต่อแล้วทางโรงเรียนไม่ได้ทอดทิ้งนักเรียนกลุ่มนั้น แต่ยังคอยติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอ อีกทั้งนักเรียนในโรงเรียนหากมีปัญหาสามารถมาขอคำปรึกษาจากคุณครูทุกคนในโรงเรียนได้เสมอ องค์ประกอบที่ 10 การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน 1. บุคลากรในโรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือมีการประเมินสุขภาพอย่างน้อยปีละ1ครั้ง 2. บุคลากรในโรงเรียนได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องสุขภาพอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง 3. โรงเรียนบ้านท่าเชียงเครือไม่อนุญาตให้มีการสูบบุหรี่ในโรงเรียนและมีมาตรการการป้องกันการสูบบุหรี่ในโรงเรียน เช่น การติดป้ายห้ามสูบตามบริเวณต่างๆของโรงเรียน รวมถึงการตรวจสอบพฤติกรรมของนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่เสมอ 4. โรงเรียนไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณโรงเรียน 5. บุคลากรในโรงเรียนร่วมกิจกรรมด้านการส่งเสริมสุขภาพที่จัดขึ้นตามแผนงานของโรงเรียนอยู่เสมอ